ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up จัดไปดิแลมพาร์ดเจอหลาดสโคคนแรกจัดไป แรมพาร์ดเจอหลาดสโค การ์ดม่วงกด skip ด้วย ไม่มีใครแพงเลยเหี้ยการ์ดม่วงไม่มีใครเกิน40,000เลยสัตว์ ไอ้เหี้ย ใคร ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อามูราไอ้เหี้ย อามูราไอ้เหี้ยสภาพอามูรา ทุเรศจัดไอ้เหี้ย เอาดิเจมส์สุภาพมาว่ะโอ้สี CM สวีเดนสเวนเบิร์กไอ้เหี้ยสเวนเบิร์กสภาพไอ้เหี้ย ขอบคุณครับสเวนเบิร์กไอ้เหี้ย โหใส่เสื้อเข้าตีมโวบวกด้วยไอ้เหี้ยขอบคุณครับจัดไปครับจัดไปหลีฮี เอาหน่อยดิหลีฮี เฮ้ย TS ว่ะตัว TS CB อบ้านไอ้เหี้ย วาเวเดจัดไป วาเวเด8เฮ้ยมาว่ะลำล่ำเลยตัวนี้ LB สเปนจิ๋วมันโด 60,000 จิ๋วมันโดไอ้เหี้ยแต่จิ๋วมันโดมันดูเก่งอยู่นะเว้ยไอ้เหี้ย มันน่าจะเปิดได้ง่ายครับไอ้เหี้ยแต่มันดูเก่งอยู่นะ ไอ้จริงก็ใช้ได้แบบชิวๆนะไอ้เหี้ยแค่ physical กับ def มันต่ำไปนิดนึงเองครับเอามาแต่งงานกันไหมล่ะ มาครับได้เด็กมินแว่น ไอ้เหี้ย มาว่ะ ST ฝรั่งเศสเอ้ยอีกิติเก๋ อีกิติเก๋แสนนิดๆครับไม่แตกนะ เฮ้ยอีกิติเก๋เฮีย อ้าวซ้ำเฮียแตกอยู่ดีขอบคุณครับ สภาพ แพ็คเกินเยียวยาจัดไป มาวะ เฮ้ย เฮ้ย ST กุยละสี่แว่นแดงไอ้เหี้ย กุยละสี่เหี้ย กุยละสี่แว่นแดงครับ ไอสัตว์ เหี้ยเพลตายโคตรโง่ครับดนตรีสุดหล่อจัดไป ดนตรีสุดหล่อ เฮ้ย มาวะ เฮ้ย CB ไอสัตว์หินคาปิ ไอ้เหี้ยได้หินคาปิไอ้เหี้ย อย่าลืมแมวออกนะครับ <laughs> มาครับ เบื่อแล้วน้ำพริก มาวะไอ้เหี้ย ST แพทริกชิก ไอ้ แพทริกชิก มาวะ ไอ้เหี้ยลำปำ GK เซน อะไรวะ ชื่ออะไรวะ เซนเนอร์ไอ้เหี้ยอะไรอย่าง Double B มาวะเฮ้ยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ RM ญี่ปุ่นโดน ไอ้ ได้โดน ไอ้เหี้ยสภาพ ได้โดนไอ้สัตว์ขอบคุณครับ ได้โดนโอ้โห ตัวเกิน500,000มีกี่ตัววะเนี่ย จัดไป โอ้โหตัวม่วง GG เลยครับตัวม่วง GG จัดไอ้เหี้ยสแวนเบิร์กไอ้เหี้ยขอบคุณครับอยากคุย มาว่ะ CM เยอรมันบุนเดส ใครว่าไม่มีหลายตัวไอ้เหี้ย อามิริ ไอ้เหี้ยอามิริ จัดไปครับแซมซุงจัดไป มาว่ะตัวเบลเลอร์อะไรเฮียแซมซุงเซนเตอร์แบ็กฝรั่งเศสเอ้ยอุปาเมกาโนเอ้ย rate ดีครับ rate ดีเฮียอุปาเมกาโน200,000ครับ rate ดีครับเฮียแต่ซ้ำ มาดิ โอ้โหสีม่วงแม่งจบเลยเฮีย สีม่วงนี่คือไม่มีตัวแพงเลยเฮีย สุจอสว่างจัดไป ไอสุ มาครับ CM เยอรมัน บุนเดสลีกา ใครวะ อะมิริ ไอ้โคตรเหี้ย คนโจยมาวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย RM ญี่ปุ่นโดน <laughs> โดน ไอสัตว์ได้โดนไอ้เหี้ยขอบคุณครับเอาหน่อยดิ 4G ไอ้เหี้ย เอาดิ 4G โอ้โหม่วง ไอ้เหี้ยม่วงคือสคริปต์ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย มาครับ BR บุนเดส TS จัดไป มาว่ะ ST เยอรมัน บุนเดส ใครวะ ใครวะเนี่ย กูจำชื่อแม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย เขียนเสดียนละถือไอ้เหี้ย เขียนเสดียนสาม่วงคาซิยัสสาม่วงครับ มาว่ะเหลยละลินดาไอ้เหี้ย มาว่ะ CB อบ้าน อบ้าน ไม่ใช่อคอนโด ไม่ใช่อโรงแรม แต่เป็นอบ้านครับผม AJ Style จัดไป มาว่ะ TS CM เยอรมันอะมิลิแน่นอนทรงนี้ ไอ้เหี้ย อะมิลิ อะมิลิ มาว่ะอาร์เซนอล19 TH ST เยอรมันเขียนเสดียนละถือไอ้เหี้ย เขียนเสดียนละถือไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เขียนเดียนเดียนสถือไอ้เหี้ยผมแบบการันตีจัดไป ไอ้เหี้ยม่วงหนักกว่าอามิลิอีกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสวย จัดไปขอโมบ ไอ้เหี้ย มาว่ะโดนไอ้เหี้ยขอบคุณครับได้โดนนี่ เป่าเอาจัดไป เป่าเอาไอ้เหี้ยโหกัน TS Highlight ไอ้สัส ได้เบื่อนกิตเทนนี่แต่เบื่อนกิตเทนแม่งก็ยังไม่แพงเลยครับ ไอ้เหี้ย ได้เบื่อนกิตเทนนี่ ตัวละ60,000ขอบคุณครับ มาว่ะการ์ดม่วง เอ้ยการ์ดน้ำเงิน โดน ได้โดน ไอ้เหี้ยสภาพ เจสแม่ได้โดนนี่ จัดไปบุนเดสจัดไป มาว่ะ เอาเฮียแล้วนะ จัดไปครับมูฮัมเบบจัดไป RM โดนนี่ได้โดน ไม่มันเลยว่ะแพ็คนี้ น้องโตโกโรโกโซยบุนเดสเกาหลี การ์ดม่วงไหมล่ะมึงไอ้เหี้ย สภาพ ไอ้เหี้ย จัดไปดิเย็ดเป็ดหลีฮาลีเฟจัดไปดิ เอาหน่อยดิหลีฮาลีเฟ ไอ้เหี้ย CM เยอรมันทรงนี้อมิลิอีกอะกูว่า ไอ้เหี้ย นั่นไงอมิลิ เวอร์ชั่นสว่างไอ้เหี้ยอมิลิเวอร์ชั่นสว่างไอ้เหี้ยขอบคุณครับยึดไม่อมิลิไอ้เหี้ย เอาดิอมิเอ้ยไม่ใช่ ใครเนี่ยไอ้เหี้ยของใครวะโอบามา จัดไปเซนเตอร์แบ็กอบ้านที่ไม่ใช่อคอนโดหรืออโรงแรมครับแต่เป็นอบ้านไอ้เหี้ยอบ้านไอ้เหี้ย เว้ย สนุก มาว่ะพี่เต้ยี่ได้จิ๋วมันโดย จัดไปครับบักแก๊ปการันตีจัดไป โอ้โหการดม่วงจบเลย ไอ้เหี้ยเปิดมาสีม่วงนี่คือจบเลยไอ้เหี้ย โอ้โหอามูราเหี้ยขอบคุณครับ มาว่ะไม่ม่วงว่ะเฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ GK โคยเซนเนย อีลิกเอก มาว่ะ อามิลิขอบคุณครับ โอลิเซ่ไงแทนกรีนวูดได้ครับไป มาหน่อยเว้ย มาว่ะเฮ้ยตัวชายว่ะ ไอ้เหี้ย ST เยอรมันควยเสดียนละถือเหี้ยเลยอะ โง่โง่ไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนจัด
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า